นี่มาอารมณ์โกรธ อารมณ์โกรธนี่เป็นอารมณ์ของความเร่าร้อน ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรเลย เราจะฆ่าเขาเขาก็ตาย เราจะแกล้งให้เขามีทุกข์เขาก็มีถ้าเราไม่ฆ่าเขาเขาก็ตาย เราไม่แกล้งแกล้งเขามีทุกข์เขาก็ทุกข์อยู่แล้ว ฉะนั้นจะต้องไปทำทำไม ถ้าเรารักตัวเราก็อย่าสร้างโทสะความโกรธให้มันเกิดขึ้นมันสร้างความเร่าร้อนเปล่าๆไม่ได้เกิดประโยชน์ใครจะบ้าก็ไปให้เขาบ้าไปตามเรื่องตามราว เป็นอันว่าคนที่ทำให้เราโกรธเราคิดว่านั่นเขาบ้าเขาบ้าตรงไหนบ้าชีวิต บ้าฐานะบ้าความเป็นอยู่ เพราะอะไรเพราะคนโกรธก็มีอาการเหมือนคนบ้านั่นเองยามปกติคนทุกคนต้องการความสงบเสงี่ยมต้องการความเรียบร้อย แต่ถ้าว่าความโกรธเกิดขึ้นสติสัมปชัญญะแห่งความดีมันก็หายไปมันก็เหลือแต่ความเลว มันหลังไหลหลังไหลมันนอกหน้านี่ถ้าเราสงสารตัวเราเองเราก็จงอย่าโกรธ เพราะถ้าเราไม่โกรธเราก็ไม่บ้าดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พราหมณ์ด่าพระพุทธเจ้าต่อหน้าธารกำนัน องค์สมเด็จพระทรงไทยก็ทรงเฉย พราหมณ์ชี้หน้าบอกว่าพระสมณะโคดมแกแพ้ข้าแล้ว พระพุทธเจ้าทรงถามว่าแพ้ตรงไหน พราหมณ์ยังตอบว่าฉันด่าแกแกไม่แกไม่ด่าตอบข้าแกแพ้ข้า สมเด็จพระบรมศาสดาทรงตรัสว่าพราหมณะดูก่อนพราหมณ์ ตถาคตคิดว่าแต่ใครคนด่าตถาคต ถ้าตถาคตเป็นด่าตอบคนนั้นแสดงว่าตถาคตน่าเลวกว่าคนนั้น เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าทรงด่าพราหมณ์อย่างหนักพราหมณ์มีปัญญารู้สึกตัว คิดว่าตัวผิดเปอร์เซ็นต์แล้วจึงนั่งขยงถวายนมัสการองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว แล้วกล่าวว่าภาษิตที่ท่านตรัสมานี้เป็นของดีมากประเสริฐมาก คล้ายกับหงายพ่อหม้อหงายหม้อที่กำลังคว่ำอยู่ให้ปากชูขึ้นรับน้ำฝน แล้วจึงได้น้อมจิตใจของตนขอบวชในพระพุทธศาสนา เพราะอาศัยที่รู้ตัวว่าชั่วของพราหมณ์ไม่ช้าพราหมณ์ก็ได้สำเร็จอรหัตผลเป็นพระอริยบุคคลเบื้องสูงในพระพุทธศาสนา นี่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เราควรจะศึกษากัน จงคิดว่าคนที่มีความโกรธก็คือคนบ้าบ้าในชีวิต บ้าในฐานะเมาในศักดิ์ศรีซึ่งมันไม่เป็นของดีไม่เป็นของจริง สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นอนิจจังมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกขังถ้าเราเมามันก็เป็นทุกข์ มันเป็นอนัตตาในที่สุดเราก็ตายจะแบกยศถาบรรดาศักดิ์ไปทางไหนกัน